โอเคครับสำหรับการทำ shortcut เนอะในการตอบแชทให้ไวนะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือ iOS พวก iPhone iPad นะครับก็ให้ใช้วิธีนี้เลยโดยที่ไม่ต้องโหลดแอปใดๆนะครับให้เริ่มจากการมาที่ Setting นะหรือว่าการตั้งค่านะครับก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาในส่วนของทั่วไปนะครับทั่วไปหรือ General นะครับทั่วไปเนาะ แล้วก็ให้ไป ที่ การแทนที่ข้อความตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปเลย แล้วก็จะเห็นนะครับเป็นตารางว่างๆเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำของผมทำไว้แล้วนะครับมันก็จะมีเนื้อหาที่ เราทำไว้นะครับ ซึ่งในส่วนของนี้เนี่ยวิธีการใช้งานง่ายมากๆนะครับให้กดเครื่องหมายบวก นะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าวลีนะครับคือวลีคือประโยคที่เราจะใช้ พิมพ์นะครับสื่อสารกับลูกค้าเนอะว่ามันคืออะไรนะครับสมมุติวลีแรกที่เราจะใช้ที่ใช้กันบ่อยๆสวัสดีครับ สนใจสินค้า ตัวไหน ครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะเราจะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับส่วนปุ่มลัดก็คือเป็นตัวย่อนะครับตัวอักษรที่มันสามารถที่จะ จดจำง่ายนะครับแล้วก็ใช้ในเมนูลัดเนาะสมมุติบางคนอาจจะใช้ A1 ของผมเนี่ย A1 ใช้ไปแล้วนะครับมันจะซ้ำไม่ได้นะครับเพราะนั้นเราต้องไปใช้ตัวอื่นนะครับ รู้สึกว่าผมจะใช้ A ใช้ B ใช้ C หมดแล้วนะครับสมมุติผมใช้คำว่า D แล้วกันนะ D1 นะครับD1 แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับก็จะมาอยู่เนี่ยของผมมีทั้ง A ทั้ง B นะครับข้อความแตกต่างกัน C ก็มีแล้วนะครับเมื่อกี้ D เนาะ D1 ที่ผมใช้นะครับสวัสดีครับสนใจสินค้าตัวไหน ก็จะอยู่ใน list อันนี้นะครับ ยังไม่พอนะครับเราอยากได้ประโยคอื่นอีกเราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ สินค้า มีครบ พร้อม ส่ง ครับ เราก็ใช้ D2 แทนเนาะเพราะว่า D1 เราใช้ไปแล้วนะครับต้องใช้ D2 แทนนะครับโอเค แล้วกดบันทึกที่สำคัญอย่าลืมบันทึกนะครับเห็นไหมครับ D2 ก็จะตกมาD2 ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ก็พิมพ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ D3 D4 อะไรก็ว่าไปนะครับจนกว่าเราจะ เรียกว่าอะไร ครบนะครับพิมพ์ได้เยอะมากมายแล้วแต่เราเลยนะครับไปดูวิธีการใช้งานกันนะครับก็ไปที่ LINE แชทลูกค้าแล้วกันนะ สมมุติคนนี้เป็นลูกค้า นะครับ สมมุติเราลูกค้าทักมาเราก็ทักลูกค้ากลับไปนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับในช่องแชทนะ D1 นะครับ สนใจสวัสดีครับสนใจสินค้าตัวไหน D2 นะครับ D3 มีไหม D3 ยังไม่ได้พิมพ์นะครับ เนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้แบบนี้ได้นะครับ ประโยคที่เราใช้ซ้ำๆทุกวันทุกวันนะครับ หรือว่าประโยคที่แบบว่าขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ผมตั้งไว้ Z1 เนี่ยมันก็สามารถที่จะเอามาใช้ตรงนี้ได้นะครับ ในการใช้ shortcut เนี้ยสามารถใช้ได้ทุกช่องเลยนะ Inbox ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นในส่วนของ อื่นๆที่มันต้องพิมพ์นะครับ เราสามารถใช้ shortcut ตรงนี้แทนข้อความตรงนั้นได้นะครับ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ ส่วนใครใช้ Android นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งเนาะ Android มันต้องโหลดแอปพลิเคชันนะครับ